สวัสดีครับ ผมลูกศิษย์หนึ่งราชันนะครับ วันนี้จะมาขาย setting ตัวไหลตัวลำนะครับ ดูครับ โคตรไหลดูครับ ไหลจัด damage ไม่เข้านะครับ ดูครับ โอ้โห ดูครับ โอ้ตัวโคตรไหลนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ setting หนึ่งราชันนะครับ ไม่ อันนี้ setting ในเกมนะครับ ไม่มีนอกเกมนะ
ต่อใจ
ไหนพี่ตีธรรมดาวันนี้พี่
ใครเจอคนตรงสเปคเธอจะคุยต่อ
ไหมครับไหลไหมครับ
เห็นว่าเขาคนนั้นเจ้าชู้
นี่ครับไหลจัดนะครับ ตัวไหลจัด
เชื่อฉันเธอ
ฝากไว้ด้วยนะครับ ตัวไม่เซตตัวไหลตัวลำนะครับ setting หนึ่งราชัน ไปแล้วครับ
คนตรงท้ายเธอที่ผ่านมาฉันกด follow เธอไปใน IG ฉันไม่ได้อยากเย็ดหีฉันอยากได้ไลน์ ID ก็เธอนั้นรักไม่เหมือนที่ใครมีไปกดสองรูปเธอว่าใครไลค์โอ้โหเบ้าเดียวกันหมดเลยหนุ่มผมยาวปะบ่าก็รู้ว่าหนุ่มคนนั้นมันทำให้เธอนั้นปะมาและฉันไม่ควรจะซ้ำมันทำให้ฉันดูประสาทผู้บ่าวของเธออันหน้าซ้ำมันทำให้ฉันดูประหลาดตอนคุยกับเธอเธอบอกไม่ซีเรียสเรื่องสเปคแต่ขออย่างเดียวขอร้องอย่าคุยเล็ก story ที่ฉันเข้าไปเช็คมีคนถามสเปคเธอเธอชอบบ่าวไว้ผม mullet ทำไมคำพูดเธอมันกลับกันโพสตอกหน้าฉันทีเดียวเหมือนโดนชนหักลำคำพูดหลอกๆแต่ฉันก็กลับจำไว้ผมนะไอสัตว์ไม่ใช่การปักชำฉันเป็นผู้ชายเตี้ยดำผมเกรียนเธอจะเจอฉันได้เพียงแค่อยู่ที่โรงเรียน ฉันไม่ได้สูงขาวตีเนียนผม two block mullet คอยาวใส่มุกใส่เลฟังเคชิเหมือนเธอเธอบอกว่า taste ดีและฉันไม่ดีเลยเธอเธอบอกว่าฉันหล่อในแบบของตัวเองโอ้โหอีเหี้ยมึงด่ากูหน้าเหี้ยดีกว่ายังรู้สึกดีกว่ามึงบอกว่ากูหล่อในแบบของกูอะ ฉันเลยถ่ายรูปหน้ากระจกเลียปากใส่ฟิลเตอร์กากเพชรทรงนี้ใช่ไหมที่เธอนั้นอยากเย็ดอะเงี่ยงคอหน่อยเธอคงจะตัดเล็บแต่ผมไม่ไว้ mullet เธอเลยไม่เห็นผมหลัง